สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่บ้านนะทุกคน ผมเลยอยากจะมาถามพี่ๆ FC ทุกๆคนว่า คือสิ่งที่ผมไปได้มาจากลุงคนคนหนึ่งนะครับ มันเป็น ข่าไก่นะทุกคน ก็ทุกคนอาจจะเคยเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมนะผมไม่เคยเห็นนะทุกคน เพราะว่ามันจะมี กระเดือตัวเนี้ย 3 อันเลยนะทุกคน นี่ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมอยากจะรู้ว่า ไปทำเครื่องรางของขลังอะไรได้บ้างหรือเปล่านะครับ มันมีดีอะไรหรือเปล่านะครับ มันใช้สำหรับป้องกันตัวอะไรได้มั่งหรือเปล่านะครับ ถ้าพี่ๆน้าๆคนไหนที่รู้ ก็ช่วยตอบคอมเมนต์มาใต้คลิปผมได้นะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมนะผมไม่รู้เลยนะครับว่า มันใช้อะไรได้บ้างนะครับ ผมกว่าจะขอเขาได้นะครับ ขอแล้วขออีกนะครับ ที่มันผิดสังเกตนะทุกคนดูนะครับ นี่1อันนะครับ2อัน แล้วก็ไออันนี้แปลกที่สุดนะครับ มันจะกลับมาเป็นวงชนกับขาพอดีเลยนะทุกคน ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่า ส่วนตัวผมไม่เคยเห็นนะ ก็ผมดูคลิป มาใหม่นะครับ เกี่ยวกับพวกของแปลกๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวหมูเขี้ยวหมา เขี้ยวเสืออะไรต่างๆนานาพวกเนี้ย เขาว่าเอาไปทำเครื่องรางของขลังนะ แต่ส่วนตัวผมไอ้นี่ก็ผมถือว่าแปลกอีกแบบหนึ่งนะครับ มันเปไก่ป้านะครับ มันเปไก่ป้านะ เพื่อ จะ ใช้ในเครื่องรางของขลังอะไรได้หรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบนะครับ และไอ้ตัวเนี้ยมันแทงเข้าไปในเนื้อข้ามอะไรนะทุกคน เนี่ย นี่ ผมก็ไม่ทราบว่าจะไปใช้ ทำเป็นเครื่องรางของขลังอะไรได้หรือเปล่านะครับ ก็ไก่ตัวเนี้ย มันเข้ามาอยู่ในไร่ลุงเขาว่า มันอยู่ได้2 ปีแล้วนะครับ2 ปี 3 ปีนะครับ ก็มาเข้าใกล้ที่บ้านเขาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แกเคยยิงนะครับ แกเคยยิงแต่มันไม่ออกนะครับ แกเคยยิงแต่มันไม่ออก สุดท้ายเนี่ยมันก็เข้ามาอยู่ในบ้านแกเลยนะทุกคนมันเข้ามาอยู่ในบ้านแกแล้วก็ไป เยี่ยนอาหารมานะครับมาเลยงับหัวตายห่าเลยนะครับ ก็อาจจะพูดยักไข่นิดนึงก็ตายห่าเลย มันจะดีหรือเปล่านะครับ มากัดข้าวเนี่ย ไปทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ ถ้าพี่ๆ FC คนไหนรู้นะครับก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปหน่อยนะครับ ก็ ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าผมอยากรู้เหลือเกินว่ามันจะเอาไปทำเครื่องรางของขลังอะไรได้หรือเปล่านะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับแค่ผมสงสัยในเรื่องขาไก่นี่แหละครับ ผมจะมาถามพี่ๆ FC ทุกๆคนว่า มันจะเอาไปทำเครื่องรางของขลังได้หรือเปล่า หรือว่า เอาไปมันจะดี แก่ตัวเราสักอย่างหรือเปล่านะครับ มันเป็นความสงสัยนะ ไก่ป่าผมก็เคยเจอมาเยอะนะครับแต่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ผมยังไม่เคยเจอนะทุกคน ที่ ถ้าผมจะว่าเป็นพญาลอง ถ้าพญาลองเนี่ยทุกคนมันจะขึ้นเป็นทีละอันทีละอันนะครับ แล้วมันจะมีระยะเว้นห่างกันนะครับ แต่เนี่ยมันติดกับก้อนเดียวกันเลยนะครับเนี่ยก้อนเดียวกันเลยนะครับ และไอตัวนี้ก็จะเป็นวงกลมจะเป็นโค้งลงมานะ แต่ที่จริงมันมีทั้งสองข้างนะทุกคนข้างละ3อัน3อันนะ แต่ว่าอีกข้างหนึ่งผมขอเขาไม่ได้นะครับ เขาเก็บไว้ข้างนึงแล้วก็ให้ผมข้างนึง ถ้าไม่ใช่ลุงผมนะครับเขาไม่ให้นะครับอันนี้มันเป็นลุงผมเลยเขาให้นะครับ นะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะทุกคน นี่ผมก็เก็บมา ลุงเขาให้มาอย่างนี้ผมก็ เอามันเก็บไว้อย่างนี้เลยนะครับ ผมไม่เอาเล็บเอาข้าเอาอะไรออกสักอย่างเลยนะครับ จะเป็นอย่างนี้เลย ถ้ามันจะเป็นของดีก็คงไม่กล้าแขวะคอแล้วนะครับ เพราะว่า มันแขวะขาไก่นี่มันยังไงเขายังไงอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของที่ทำเครื่องรางของขลังอะไรได้เราก็จะติดกระเป๋าตังค์ก็จะติดกระเป๋าไว้นะ แต่ถ้าใช้ไม่ได้มันก็ เก็บไว้นะครับเก็บไว้ของแปลกๆนะครับก็ไม่ได้หากันง่ายๆไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับ หรือว่า มันมาผิดรูปผิดร่างเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะทุกคน ก็ลองดูแล้ว ใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับ เพราะว่า ผมเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง เครื่องรางของขลังนะครับเพราะว่าผมได้ดูในคลิปเนี่ยหลายๆคลิปหลายๆอย่างเลยนะครับ ผมไล่ดูคลิปที่เกี่ยวกับพวกไอ้ทำเครื่องรางของขลังนี่มากมายเหลือเกินนะครับ เกี่ยวกับเคี้ยวสัตว์เนี่ย มันจะดีจริงหรือไม่จริงผมก็ไม่ทราบนะมันจะดีจริงหรือไม่จริงอย่างที่เขาเชื่อกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าถ้ามันดีจริงมันก็ตายได้นะทุกคนพูดง่ายๆแต่ ทีนี้ผมอยากจะรู้ก็ว่าขาไก่เนี่ย ใครเคยเจอมั่งหรือเปล่านะครับ นี่ ดูนะครับ สภาพ มันก็โดน ตากแดดให้แห้งนะ เขาเก็บไว้มาหลายปีแล้วนะทุกคน แล้วก็มีขอเขาหลายคนเลยนะครับเขาไม่ให้นะครับ ไปเจอผมเนี่ย ขอและขออีกขอและขออีกน่าจะเกิดความรังคาเขาถือให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นลุงของผมเองนะ ขอเขากว่าจะได้เนี่ยไปเที่ยวหาแกหลายรอบนะครับกว่าจะให้ ที่ผมไปก็ไม่ได้คิดถึงแกอะไรมากมายเลยนะครับ ไปขอโดยเฉพาะนะ ไปถึงแล้วก็ขอเลยนะครับ ขอไปขอมาเนี่ย 2-3 ครั้งได้มาแล้วครับขาหนึ่ง เหลืออีกขาหนึ่งเนี่ย เขาไม่ให้แล้วนะครับ โอเคครับทุกคน ถ้าใครรู้ก็ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็บอกด้วยนะว่าใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ หรือว่าเอาไว้ป้องกันตัวหรือว่าเอาไว้ ทำเครื่องรางของขลังอะไรได้บ้างนะครับผม ก็ขอฝากพี่ๆน้าๆทุกๆคนเลยนะครับ ก็ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาพี่ๆน้าๆเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ